เมื่อปั่นไฟไม่ไหวเลยต้องขอใช้ดวงบ้าง
มันมาแล้ว เชื่อได้มันเก็บสี่มันจะเก็บสี่แน่นอน ออมโลกสิรออะไรล่ะ ข้ามมาทางนี้ข้ามมาทางนี้ ไปไปแล้วนะไปแล้วนะ มา มามา สามเครื่องติดกันโซนง่ายมากเลยอ่ะ ไม่รู้เจอเราอย่าง แต่รู้ว่าเราอยู่แถวนี้ เจอแล้ว เจอเราแล้วเก็บสี่แล้ว จบแล้วมันจบแล้วนาคิดมันจบแล้วนาคิด มันจบแล้วนาคิดมันจบแล้วนาคิดมันจบแล้ว จบเรียบร้อยแล้ว มันจบแล้วแล้วเรา ดันหนีไปไกลๆก่อน เดี๋ยวหนีไปไกลๆกว่า <laughs> ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วเรามองหลังไม่ได้ เราไม่ขนาดมองหลัง แล้วเพื่อนก็จะแห้งตุยละ เฮ้ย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  จังหวะมันได้ โอ้ my god Oh my gosh Oh my gosh.